โดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐ เพิ่งได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งที่เพิ่งผ่านพ้นไป เตรียมตัวเข้ารับตำแหน่งอีกครั้งเป็นสมัยที่สอง เวลานี้นะคะมีสื่อหลายสำนักที่ออกมาเปิดเผยรายชื่อคนที่เป็นตัวเต็งที่จะเข้ามานั่งในคณะรัฐมนตรีของเขาค่ะ ซึ่งก็มีทั้งบุคคลที่เป็นพันธมิตรที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็คนที่มีประสบการณ์ในตำแหน่งสำคัญมาก่อน NEWS DIGEST วันนี้เราหยิบเอารายชื่อของคนที่มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่จะเข้าไปรับตำแหน่งสำคัญ ซึ่งถ้าเกิดว่าหน้าตาของครม.ของทรัมป์ออกมาแบบนี้แล้วแล้วก็น่าสนใจและน่าลุ้นว่าจะพาสหรัฐไปในทิศทางไหนใต้ทรัมป์ยุค สองจุดศูนย์ ค่ะ เริ่มกันที่กระทรวงสำคัญอย่างกระทรวงการต่างประเทศกันก่อนค่ะ ชื่อของริชาร์ด กรีเนล อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเยอรมนี แล้วก็อดีตผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองแห่งชาติ คนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ กรีเนลเนี่ยมีจุดยืนสนับสนุนทรัมป์อย่างชัดเจน แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในยุโรปส่วนอีกคนที่ถูกพูดถึงเช่นเดียวกันก็คือมาร์โก รูบิโอ วุฒิสมาชิกจากรัฐฟลอริดา ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านลาตินอเมริกา รอยเตอร์สเนี่ยเพิ่งจะรายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงที่รูบิโอจะถูกเลือก แต่ไม่ว่าจะเป็นกรีเนลหรือว่ารูบิโอค่ะ อาจจะสะท้อนถึงนโยบายต่างประเทศที่เน้นการเจรจาเชิงรุก แล้วก็การรักษาอธิปไตยของสหรัฐ โดยจะมุ่งให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์แบบทวิภาคีมากกว่าพันธมิตรพหุภาคี แล้วก็อาจจะมีท่าทีที่เข้มงวดมากขึ้นในด้านการค้าและความมั่นคง โดยจะคงนโยบายหาเสียงที่ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็จุดขายของทรัมป์ก็คือ America First นั่นเองนะคะส่วนประเด็นเศรษฐกิจก็เป็นสิ่งที่คนอเมริกันให้ความสนใจในนโยบายหาเสียงของตัวผู้สมัครเป็นอย่างมาก ทรัมป์เนี่ยก็ชูจุดยืนค่ะ การกลับมาทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วก็แน่นอนนะคะว่าการที่จะต้องทำให้อเมริกามาก่อนค่ะผู้ที่อาจได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีคลังมี ห้า รายชื่อ แต่ว่าชื่อของโรเบิร์ต ไลท์ไฮเซอร์ อดีตผู้แทนการค้าของสหรัฐ แล้วก็ลารี คุดโล อดีตผู้อำนวยการสภาเศรษฐกิจแห่งชาติ ทั้งสองรายชื่อนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าบ่งบอกถึงแนวทางที่เน้นการสนับสนุนธุรกิจเป็นหลักอย่างไลท์ไฮเซอร์เนี่ยนะคะ อาจจะให้ความสำคัญกับการตั้งกำแพงภาษี แล้วก็มาตรการปกป้องตลาด ในขณะที่คุดโลเองจะสนับสนุนการลดข้อจำกัดทางเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการเติบโตของภาคเอกชน นโยบายนี้ก็อาจจะช่วยกระตุ้นการจ้างงานแล้วก็การผลิตในประเทศ ขณะที่ก็จะมีการเน้นปกป้องธุรกิจสหรัฐจากการแข่งขันระดับโลก โดยเฉพาะการลดความไม่สมดุลทางการค้ากับประเทศเศรษฐกิจใหญ่เช่นจีนส่วนอีกคนที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คนนี้มีบทบาทกำหนดทิศทางนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ เขาชื่อว่าสกอตต์ เบสเซนต์ นักลงทุนผู้ก่อตั้ง Key Square Group ค่ะ เขามีบทบาทสำคัญในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์นะคะ โดยเขาเสนอแผน สาม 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 ก็คือมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แท้จริง สามเปอร์เซ็นต์ ผ่านการลดกฎระเบียบ ลดการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลกลางให้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็เพิ่มการผลิตน้ำมันของสหรัฐขึ้นเป็น สาม ล้านบาร์เรลต่อวัน นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือเขาคนนี้เนี่ยยังเสนอชื่อประธานธนาคารกลางสหรัฐเงา หรือ Shadow Federal Reserve Chair ค่ะหมายความว่าอะไร คือการตั้งขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นการแต่งตั้งบุคคลที่มีบทบาทคล้ายกับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ตั้งเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะเอาไว้คอยส่งสัญญาณทิศทางนโยบายการเงิน แล้วก็สร้างความคาดหวังในตลาดก่อนที่วาระของประธานคนปัจจุบันจะสิ้นสุดลงส่วนกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิค่ะ ชื่อของทอมโฮแมนนะคะ ถูกพูดถึงว่าเป็นคนที่ทรัมป์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง โฮแมนเนี่ยนะคะ เขาเป็นอดีตผู้อำนวยการรักษาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐในสมัยแรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์ แล้วเขาก็ยังเป็นผู้ที่สนับสนุนนโยบายการตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวด รวมไปถึงนโยบายการแยกครอบครัวที่เป็นที่ถกเถียงกันด้วยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ มีการคาดการณ์ว่าถ้าทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง โฮแมนคนนี้เนี่ยอาจจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Border Czar หรือว่าผู้รับผิดชอบด้านนโยบายชายแดน บทบาทนี้เนี่ยก็จะมุ่งเน้นการเสริมสร้างความมั่นคงของชายแดน แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองโฮแมนเนี่ยนะคะ เขา เคยวิพากษ์
But for the benefit of us all,
วิจารณ์ การบริหารงานของรอง ประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสในฐานะบุคคล
I hope that is not the case.
ที่ได้รับมอบหมายให้เป็น
But here's the thing, America, if it is,
Border Czar นะคะ โดยระบุบอกว่า เธอเนี่ยไม่ได้ดำเนินการอย่างเพียงพอในการจัดการ
let us fill the sky
กับปัญหาการ
with the light of a brilliant
ตรวจคนเข้าเมือง
Right?
ส่วนความมั่นคงทางทหาร
Uh, and, and what I think you're hearing in our collective frustration
การรักษาและ ปกป้องประเทศ จากภัยคุกคามหรือกระทรวงกลาโหมนะคะ ที่ทำหน้าที่
is
นี้ชื่อของไมเคิลวอลซ์สมาชิกสภาคองเกรสจากรัฐ
we're not getting anything specifically back. What gets us
ฟลอริดาและอดีตหน่วยรบพิเศษ
to that two eighteen
กรีนแบเรต
with Kevin McCarthy so that we can move forward?
เป็นบุคคลที่คาดว่าทรัม ป์น่าจะให้ดำรง
Because we have just as many as you saw from vote after vote after vote.
ตำแหน่งรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมในรัฐบาล ด้วยประสบการณ์ทางทหารที่กว้าง
It's not as though momentum is shifting.
ขวางแล้วก็มี
Each side's digging their trenches deeper.
ความสอดคล้องกับ นโยบาย ด้านกลาโหมของทรัมป์
And I think that's a disservice to those
ในด้านกระทรวงยุติธรรมค่ะจอร์จฮอลลีย์วุฒิสมาชิกจากมิสซูรีแล้วก็แพมบอนดี้อดีตอัยการรัฐฟลอริดาเป็นสองบุคคลที่มีชื่อเป็นตัวเต็งนะคะทั้งคู่เนี่ยมีจุดยืนในแนวทางอนุรักษ์นิยมอย่างชัดเจนก็น่าจะมุ่งเน้นไปที่การตีความกฎหมายตามหลักการดั้งเดิมของแนวคิดอนุรักษ์นิยมรวมไปถึงการควบคุมบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แล้วก็การปฏิรูปกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงทีนี้มาถึงอีกคำถามสำคัญจำกันได้ไหมคะว่าตัวของทรัมป์เองเนี่ยมีคดีอาญาติดตัวเป็นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีในระดับรัฐบาลกลางอย่างการถูกฟ้องร้องในข้อหาจัดการเอกสารลับอย่างไม่เหมาะสมหรือว่าจะเป็นคดีที่พยายามจะพลิกผลการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ คำถามสำคัญคือคดีเหล่านี้ที่ติดตัวทรัมป์ในวันนี้ที่ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด จะมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการเลือกคนมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมหรือไม่ Financial Times ค่ะวิเคราะห์บอกว่าในฐานะประธานาธิบดีนะคะทรัมป์มีอำนาจกดดันกระทรวงยุติธรรมรวมไปถึงการแต่งตั้งอัยการสูงสุดที่อาจจะเลือกยกเลิกข้อกล่าวหาเหล่านี้อำนาจนี้อาจจะหยุดยั้งคดีระดับรัฐบาลกลางที่มีต่อเขาได้ทีนี้นอกจากคดีระดับรัฐบาลกลางแล้วเนี่ยทรัมป์ก็ยังเกี่ยวข้องกับคดีระดับรัฐในแมนฮัตตันแล้วก็จอร์เจียค่ะซึ่งคดีเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงน้อยกว่าที่จะถูกอิทธิพลจากฝ่ายบริหารแต่ทีมกฎหมายของทรัมป์อาจจะพยายามชะลอการดำเนินคดีหรือว่าขอความคุ้มกันผ่านการฟ้องร้องในระดับรัฐบาลกลางแม้ว่ากลยุทธ์ดังกล่าวจะมีความขัดแย้งทางรัฐธรรมนูญดังนั้นปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าอิทธิพลของเขาต่อกระทรวงยุติธรรมแล้วก็กลยุทธ์ทางกฎหมายอาจจะถูกใช้เพื่อสามารถชะลอหรือยุติกระบวนการเหล่านี้ได้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งถามไปถึงเรื่องของจะมีการอภัยโทษตัวเองได้หรือไม่ในฐานะประธานาธิบดีซึ่งปกติแล้วเนี่ยการอภัยโทษเนี่ยนะคะเขาจะทำในวันท้ายๆก่อนหมดวาระหรือว่าอาจจะอภัยโทษให้กับผู้ช่วยหรือกับครอบครัวก็ได้หลายฝ่ายจึงจับตาค่ะว่าทรัมป์จะใช้อำนาจนี้หรือไม่แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นการคาดการณ์เท่านั้นส่วนอีกตำแหน่งอย่างผู้อำนวยการข่าวกรองกลางหรือว่า ซี ไอ เอ นะคะสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานบอกว่าชื่อของจอร์จแรดคลิฟอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากรัฐเท็กซัสและอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติในสมัยแรกของทรัมป์จะกลับมามีบทบาทสำคัญในวงการการเมืองอีกครั้งโดยทรัมป์อาจจะมีการพิจารณาให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ค่ะส่วนรายชื่อที่สร้างความเซอร์ไพรส์แล้วถ้าเกิดว่าเป็นจริงน่าจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างมากเขาคนนี้ชื่อว่าอีลอน มัสก์นั่นเองค่ะมหาเศรษฐีเจ้าของ Tesla แล้วก็ SpaceX ผู้ที่สนับสนุนทรัมป์ตลอดการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะคะจากการเคยให้สัมภาษณ์ของมัสก์กับทรัมป์ค่ะบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีการคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ตัวอีลอน มัสก์อาจจะได้มีบทบาทในรัฐบาลถ้าทรัม ป์ชนะการเลือกตั้งแม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดตอนนั้นนะคะแต่ว่ามัสก์เองเนี่ยเคยเล่นมุกเกี่ยวกับการได้ตำแหน่งหัวหน้ากรมการบริหาร
Hi, everyone.
ประสิทธิภาพของ
As you can see, I'm, I'm, I'm not just MAGA, I'm Trump MAGA.
รัฐบาลหรือว่า Department of Governmental Efficiency หรือชื่อย่อว่า Doge ซึ่ง
Um, well, first of all, I, I want to say what an honor it is
มันเป็นการเล่นคำกับมีมและสกุลเงินดิจิทัลที่มัสก์ชื่นชอบขณะที่ทรัมป์เสนอความเป็นไป
to be here. And, uh, you know, the, the, the true test
ได้ค่ะที่มัสก์อาจจะได้รับ
of someone's character
ตำแหน่งเลขาธิการ
is how they behave under fire.
ฝ่ายลดต้นทุนซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่มีอยู่จริงในปัจจุบันนะคะกระแส ข่าวที่เกี่ยวกับ
And we, we, we had one president who couldn't climb a flight of stairs,
ตัวเต็งครม. ชุดนี้ของทรัมป์เนี่ยก็มีข่าวมาอีกบอกว่าทรัมป์เนี่ย อาจจะตั้งกระทรวง
and another
ขึ้นมาใหม่ที่
who was
ชื่อว่ากระทรวง
fist pumping after getting shot.
ดูแลค่าครองชีพคนอเมริกันเพื่อจะไปตัดลดต้นทุนของ รัฐบาลซึ่งมัสก์ก็เคยพูดออกสื่อว่าถ้าทรัมป์ชนะเลือกตั้งเขานั่นแหละอาจจะ
Fight, fight, fight! President Trump
ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำกระทรวง
must win to preserve the Constitution.
ใหม่นี้ค่ะ
He must win.
ส่วนอีกสองรายชื่อที่คุ้นหูเป็นอย่างดีอย่างไมค์ปอมเปโออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐในสมัยแรกของทรัมป์ล่าสุดนี้ต้องอกหักนะคะเพราะว่าทรัมป์ประกาศเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองว่าจะไม่เชิญปอมเปโอเข้าร่วมคณะบริหารชุดใหม่แม้ว่าจะเคยร่วมงานกันมาก่อนซึ่งการตัดสินใจนี้ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่ปอมเปโอเนี่ยเคยลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพัน พันยี่สิบสี่ ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการท้าทายความเป็นผู้นำของทรัมป์นอกจากนี้เนี่ยปอมเปโอก็ยังถูกวิจารณ์จากผู้สนับสนุนทรัมป์ว่าไม่ได้สนับสนุนทรัมป์อย่างชัดเจนในระหว่างการหาเสียงแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างเพียงพอในการจัดการกับประเด็นต่างๆโดยเฉพาะ Russian hoax ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก Russian hoax นะคะคือการที่ทรัมป์กับทีมหาเสียงเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่รัสเซียโดยมีการเปิดการสืบสวนเกี่ยวกับการแทรกแซงการเลือกตั้งของรัสเซียซึ่งทรัมป์กับทีมเนี่ยบอกว่าข้อกล่าวหานี้มันไม่มีมูลความจริงและมีแรงจูงใจทางการเมืองคำนี้ก็สะท้อนถึงความขัดแย้งทางการเมืองอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความชอบธรรมและผลการสืบสวนเหล่านี้ก็เลยไปสะเทือนถึงความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์แล้วก็ปอมเปโอในฐานะที่ตอนนั้นเขาก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ด้วยขณะที่อีกคนนะคะที่ไม่มีชื่อในครม.นี้แน่นอนก็คือนิกกี้เฮลลี่ค่ะอดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติและอดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนาเธอมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับทรัมป์นะคะเคยดำรงตำแหน่งในรัฐบาลของทรัมป์ทีนี้ต่อมาก็กลายมาเป็นคู่แข่งทางการเมืองและสุดท้ายก็กลับมาสนับสนุนการหาเสียงของทรัมป์ในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็มีการยืนยันมาแล้วนะคะว่าเธอจะไม่ได้มีบทบาทใดๆกับครม.ชุดนี้ของทรัมป์เลยท้ายที่สุดแล้วนะคะทิศทางการบริหารในสมัยที่สองของโดนัลด์ทรัมป์ก็อาจจะกลับไปใช้นโยบายเดิมก็คือ America First แต่ว่ารอบนี้อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยความเร่งด่วนมากขึ้นส่วนสุดท้ายรายชื่อที่เราคุยกันมาวันนี้ว่าเป็นตัวเต็งจะเข้ามานั่งรับตำแหน่งสำคัญในครม.ชุดนี้จริงหรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ